ซีเปียคือความบังเอิญ วันที่เพลงเกลียดตุ๊ดดัง เพื่อนสนิทสองคนที่เป็นตุ๊ดซื้อมาแล้วมึงเฮ้ยอีโอมึงเซ็นให้กูหน่อย ใช่ใช่เขาก็ด่ากันยับ เอออะไรอย่างเงี้ยเออล่อแหลมอะไรเงี้ยก็มีแบบแบบ อาจารย์เสรีเขาก็เขียนแบบตำหนิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเคยเจอด้วย ช่วงที่ไปบวชนี่แหละจะบอกว่าเริ่มเป็นช่วงที่เริ่มคิดถึงชุดเกลียดตุ๊ดว่ากูทำไม่ค่อยดีนะ ถามว่าเสียใจมีเหมือนกันแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะ ซีเปียคือความบังเอิญสมัยที่เรียนดนตรีเนี่ยมีรุ่นน้องสนิทกันชื่อประเดก็สนิทกันเล่นกันอยู่เรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วก็ ก็ก็เล่นก็ไปอยู่ชมรมดนตรีด้วยกันเล่นลูกทุ่งด้วยกัน ตอนที่เป็นเพลงเกลียดตุ๊ดเนี่ยเรื่องราวก็มีอยู่ว่าทุกๆปีมันจะมีงานคณะ แล้วก็จะมี พูดง่ายๆเลยคือเหมือนเป็นต้นกำเนิดของงานแคทเดี๋ยวนี้ วันพุธพฤหัสเนี่ย คนจะไม่เยอะแต่วันศุกร์เนี่ยคนจะเยอะจะพูดง่ายๆเลยคือสาวเพียบแล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะสาวคือคนคนดูจะเยอะมากเราก็สังเกตว่าสองทุ่มนี่คือเวลานั่งดีสุดอะ เราก็ไปจองเวลาไว้ ปรากฏว่าพอถึงเวลาไปเล่นจริงอะ เราก็ไปนั่งตั้งสายรอ อยู่กับนักร้อง แล้วก็แบบน้องที่เป็นคนจัดงานพี่พี่ พี่ช่วยเลื่อนเวลาได้ไหมอะเนี่ยเดี๋ยวมีโชว์พิเศษมาแล้วก็แบบโชว์พิเศษคือ เหรอแล้วไง นึกในใจว่ากูจองแล้วไงแล้วก็เดี๋ยวก่อนมือเบสไม่รู้อยู่ไหนสมัยนั้นไม่มีมือถือ เฮ้ยไปโทรหามือเบส อ่ะ พี่ก็แบบ จำไม่ได้แล้วว่าพี่หรือไอ้นักร้องนี่แหละไปโทรตู้โทรศัพท์ ซึ่งตอนนั้นให้นึกว่าตู้โทรศัพท์ที่แบบคนเยอะมากอ่ะเออไปโทรหามือเบส แล้วก็แบบมือเบสก็ไม่รู้อยู่ไหนปรากฏว่าโอเคในที่สุดพอได้รวมตัวกันมาปุ๊บ มันก็ได้เวลาสองทุ่มสองทุ่มวงที่เล่นวงแรกลงปุ๊บพอลงปุ๊บดีเจก็เปิดเพลงตอนตอนตอนก็มีแบบว่าเอ่อ ขนนก ออกมาเดินกันเต็มเวที ประมาณนั้นน่ะเราก็แบบโห คือณณวันนั้นน่ะ ถ้าให้นึกถึงวันนั้นน่ะคือโกรธอ่ะคือเขามาแย่งเวทีเราณวันนั้นนะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปหลายๆปีเฮ้ยมันก็มองอีกแบบ ผ่านมาตอนตอนนั้นโกรธเขาคือกูเกลียดตุ๊ดผ่านมา สิบปีนึกอีกอย่างหนึ่งนึกว่าแบบคนจะเกลียด เราควรจะเกลียดไอ้คนที่มันจัดคิว เพราะมันให้เขาเล่นเพราะกูจองไว้ก่อน หลังจากนั้นพออายุห้าสิบคิดอีกอย่างคิดว่า อืม ก็กูเนี่ย <laughs> ไม่ดีพอที่เขาจะให้เล่นเปล่าวะเออประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าในวันนั้นน่ะเราคิดอย่างนั้นอ่าพอเราคิดอย่างนั้นปุ๊บ ก็นั่งรอ พอนั่งรอปั๊บพอแก๊งแก๊งนี้เขาลง ไม่ใช่แต่แก๊งนี้ไง สรุปว่าเราได้เล่นตีสองเหลือคนอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนแล้วทุกคนก็พับอยู่กับเสา เอออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แบบโหยโกรธว่ะกลับบ้านก็แบบแต่งเพลงเลยเออ โดยที่วันนั้นอ่ะคิดได้อย่างเดียวว่ากูเกลียดพวก งั้น กูก็แต่งเพลงไปดืดๆๆอัดแล้วก็อัดเล่นๆระบายอารมณ์เสร็จแล้วก็เก็บไว้จนลืม แต่ว่า มันมีเหตุการณ์ที่เรา มีปัญหากับรุ่นพี่ตุ๊ดกลุ่มหนึ่ง อยู่ด้วยและเราก็มีปัญหากับอาจารย์ที่เป็นตุ๊ดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้นึกออกไหมฮะมันไม่ใช่แค่ขนนกเข้ามา แสดงตอนสองทุ่มอ่ะเออมันมีไอ้สองอันที่มันเหมือนมัน มันอย่างนี้อยู่แล้วพอถึงจุดหนึ่งไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวจุดระเบิดอ่าใช่ อ่ะประมาณนั้นอ่ะช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบเราพยายามที่จะหาทางที่จะทำไงก็แบบให้เก่งทุกเรื่องก็ไปเรียน sound engineer แล้วอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยพวกคุณ แต่งเพลงมา เอามาอัดหลังจากเรียนไปแล้วทีนี้เอาเพลงมาอัดอ่าแต่ควรจะมีเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับบ้านคือก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปส่งก็วันวันหนึ่งก็แบบไปรื้อของฟัง มันก็จะเป็นแบบม้วนๆนะครับรื้อมาฟังแล้วเราก็แบบเออเอาไปส่งครู ก็เอาไปส่งเขาคือทั้งหมดนี่คือความบังเอิญล้วนๆเอาไปส่งครู ครูก็บอกงั้นขอไปฟังเขาก็เอาไป คือเขาสอนหลายที่อ่ะเขาก็เอาไปให้ ลูกศิษย์คนหนึ่งของเขาฟัง แล้วลูกศิษย์ของเขาเป็นโปรแกรมโคพี่เต็ด ประมาณนั้นนะฮะเพราะนั้น ก็มันก็ตกทอดไปแล้วพี่เต็ดก็เปิดพอเปิดปั๊บมันก็ดังพอมันดังปั๊บเขาบอกเฮ้ยคุณทำเพลงไหมทำทำแบบเป็นอัลบั้มบอกอัลบั้มไม่ไหวมั้งเพลงมันมีไม่เยอะ งั้นทำ อี พี ก็ได้มั้งสี่เพลงอะไรเงี้ยแบบโอเค ใช่ใช่เขาก็ด่ากันยับ เอออะไรอย่างเงี้ยเออล่อแหลมอะไรเงี้ยก็มีแบบแบบ อาจารย์เสรีเขาก็เขียนแบบตำหนิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเคยเจอด้วยอาจารย์เขาก็แบบ แต่ว่าเจอหลังจากนั้นนานเลยนะเฮ้ยคุณต้องคิดดีๆเหมือนอย่างเนื้อเพลงของเราอ่ะเราก็บอกว่าแบบว่าอะไรนะ เธอแบบแพร่เชื้อเอดส์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เสรีบอก คุณรู้ไหมพวกเกย์เขาระวังตัวเขากลัว เออเพราะเขากลัวตายเพราะนั้นเขาใช้ถุงยางไอ้พวกที่เผยแพร่นี่นั่นคือพวกผู้ชายที่แบบเมา เออพวกปาร์ตี้ยานี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออจริง คือจริงของเขาวันที่เพลงเกลียดตุ๊ดดัง เพื่อนสนิทสองคนที่เป็นตุ๊ดซื้อมาแล้วมึงเฮ้ยอีโอมึงเซ็นให้กูหน่อย คือเหมือนแบบว่าเพื่อนเขาก็เข้าใจว่ามึงก็ปากหมาของมึงอ่ะเออแต่มึงก็เป็นเพื่อนกูเอออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็นับจากวันนั้นนะครับ คือเพื่อนสนิทที่เป็นตุ๊ดก็ยังสนิทอยู่ จนถึงเดี๋ยวนี้ อ่า มีอยู่หลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เขาเป็นตุ๊ดนะ แล้วเขาก็นิสัยดี เอ่อทุกวันนี้ก็แบบช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยก็มีอยู่หลายคนอ่าประมาณนั้นแต่ว่าเออไอ้วันนั้นน่ะเออกูโกรธจริงว่ะ หลังจากอยู่มอมิวสิกก็ไปบวชพระสั้นๆแบบเคร่งๆช่วงที่ไปบวชนี่แหละจะบอกว่าเริ่มเป็นช่วงที่เริ่มคิดถึงชุดเกลียดตุ๊ดว่ากูทำนี่ไม่ค่อยดีนะ ก่อนนั้นน่ะยังรู้สึกว่ากูสะใจไว้กูโกรธแม่งกูได้แต่งเพลงด่ามันถามว่าเสียใจ มีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเสียใจที่แบบ มันเกิดขึ้นแล้วอะ ดูบดูคือเป็นความบังเอิญหลายๆอันหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาเล่นนี้ได้ไงจะบอกว่าจริงๆแล้วกูเล่นไอ้นี่มาก่อนตั้งนาน เล่นมาก่อนนานมากครับมีอยู่วันหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในสระ แล้วก็อยู่ๆมันก็ค่อยๆปื๊ดมาในหัว เหมือนมาจากไหนไม่รู้ครับ มีเนื้อเพลงมาวรรคหนึ่งไม่ใช่ผู้ชายมีทำเป็ดปั๊บปะดับปั๊บแล้วก็แบบมีเสียงกลอง เออค่อยๆมีมาทีละนิด พอทำเพลงแล้วก็ไปอัปเดตอุดมไงเฮ้ยดมเนี่ยมาฟังเพลง แล้ว ก่อนวันที่จะเจอโจอี้บอยนะสักประมาณสักระยะหนึ่งสักเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยอุดมก็แบบ
เจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทาย
เฮ้ย มึงแต่งเพลงเพิ่มเพลงหนึ่ง
ให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่
เนื้อเรื่องแบบนี้เว้ย ผู้หญิงชอบผู้ชายแต่เขาไม่กล้าบอกเขาไม่รู้จะบอกไง
ไม่ใช่ผู้ชาย
เราก็แบบ คือ
เพราะว่าฉัน
ตอนนั้นน่ะเออเหรอเออเหรอเข้าใจถามว่าเชื่อไหมบอกตรงไม่เชื่อเออ
ต้องเก็บ
ไม่เชื่อแต่ก็เพื่อนแนะนำเราก็แบบ
ซ่อนไว้
โอเคอะ
ลึกๆในใจแต่เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงที่ไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจึงต้องเก็บไว้
หลังดูมาดูนิดนึงเนี่ยเป็นช่วงที่แบบมันมีกิจกรรมและมันมีช่องว่างอะไรบางอย่างที่ที่ทำให้พี่ค้นพบงานที่เหมาะกับพี่แบบว่าพอเรียนจบ แล้วก็แบบอยู่เบเกอรี่แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยอยู่มอมิวสิกแป๊บหนึ่ง แล้วก็พยายามจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วมันไม่รอดไง แล้วพี่ก็แบบหลงหลงทางแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ วันหนึ่งก็ ก็ไปเจอคำแนะนำ ของพี่เต้ ก็บอกว่าใน วงจรของ ธุรกิจดนตรีอ่ะ มัน อาจจะไม่ได้มีแค่นักแต่งเนื้อเพลงทำนองเพลงและโปรดิวเซอร์นะ มันอาจจะมีงานบางอย่าง ที่เหมาะกับโอก็ได้ และอาจจะไม่เหมาะกับคนอื่น เพราะมันมีงานอยู่หลากหลายมากลองไปหาดู น่าจะเจอ ช่วงหลังดูบดูมาเนี่ยคือ คือการเป็น Music Director ที่คอยช่วยตามคอนเสิร์ต ซึ่งก็ เป็นสิ่งที่ทำแล้ว happy มาก คือค่าตัวเยอะ แล้วก็ถ้าพูดในในในทางแบบความภูมิใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนเราเรียนดนตรีความรู้เราเท่านี้ เราทำเพลงให้ค่ายเราใช้เท่านี้ แล้วเขาก็ไม่ชอบ แต่ตอนที่เราไปคุมคอนเสิร์ตอะความรู้เท่านี้ เราใช้เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ แล้วไม่ทะเลาะกับใคร ยกเว้นว่าจะมีเรื่องอะไรประหลาดๆที่ไม่เข้าท่า ช่วงหลังๆเนี่ยพี่แบบเริ่มไปสนใจแบบไปทำแบบอื่นๆเยอะ พี่ไปเรียนเรื่องการค้าขายอสังหาริมทรัพย์มา ไปเรียนการถ่ายหนังด้วยแสงธรรมชาติ แล้วก็ไปทำสารคดีศิลปะพื้นบ้าน สิบห้าปีมาเนี้ย พี่ไปทำเวิร์กช็อปให้กับวงดนตรี มัธยม หรือมหาลัย บ่อย มากๆ แล้วก็ทีมงานบางส่วนของพี่นิกเนี่ยเขาทราบข้อมูลอันนี้ อ่าเขาก็คงจะไปเล่าให้พี่นิกฟัง แล้วก็ชวนเหมือนแบบ ทาบทามมาประมาณนั้น The Way Artist Intern Camp นะครับ เป็น ค่ายดนตรีสำหรับน้องๆที่ตั้งใจอยากจะจริงจังกับการเป็นศิลปินอาชีพ ก็มีการรับสมัครน้องๆจากทั่วประเทศ นะครับ ให้น้องๆส่งคลิปมาเล่นเพลงอะไรก็ได้ แล้วก็ส่งคลิปมาหลังจากนั้นทีมงานจะคัดเลือกให้เหลือ สามสิบ วง สามสิบ วงเนี่ยก็จะต้องมาเล่นสด แล้วก็โดยที่จะต้องมีเพลงบังคับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอเรื่องลิขสิทธิ์ ก็จะมีเพลงที่เราคัดเลือกไว้ให้ แล้วน้องๆก็เลือกเพลงเหล่านี้มาเล่น จาก สามสิบ วงจะถูกคัดเลือกให้เหลือ แปด ซึ่งพี่นิกก็บอกว่าไม่แน่ ถ้าเกิดว่ามีที่น่าสนใจมากกว่านั้น แล้วถ้าทีมงานเรารับไหว อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อาจจะมาก แต่ว่าที่เล็งไว้คือ แปด วง แปด วงนี้ก็จะมาเข้าค่ายดนตรีด้วยกัน ซึ่งจะสอน ทุกอย่างเท่าที่พี่ๆคิดว่าน้องๆควรจะต้องรู้ แล้วก็ทุกอย่างที่น้องๆจะเจอในชีวิตจริงของการเป็นศิลปิน สำคัญที่สุด เรียนรู้หาความรู้เพิ่มและเตรียมความพร้อม หลายๆครั้งในชีวิตพี่มักจะ รอดต่อไปอีกเฟสหนึ่ง อีกช่วงหนึ่งด้วยเหตุการณ์ คล้ายๆอย่างนี้เสมอ ฝาก โครงการ ของพี่นิกอันนี้นะครับ The Way Artist Intern Camp นะครับ